เวียดนามแม่งมาซ้อมที่เดียวกัน
ผมไม่ได้พูดไงผมไม่พูดหรอก
ได้หนึ่งช่องเจ็ดได้พี่เขารับ
I don't know. When you I know, I don't come here because this is a correct for the national. Okay? Yeah, yeah, sure. The Lao F A can know.
And we start there. First round with one ball. First round with one ball. Okay. There you go. Come on. Okay. Okay.
แล้ว
เวียดนามอยู่เดินเจ้าหนึ่งวง
เออเจ้าวง
วินเนอร์วินเนอร์บี้กับอยู่เดินเจ้าหนึ่งวงจ
Yeah.
Now we have two balls.
Yeah.
Yeah. Lavan, one ball there.
Yeah, here.
And we need two players here.
Yeah, the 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 winner of Group A, it's it belongs to Thailand, and
สรุปแล้วพิษน้ำบักกัน
Because Thai head coach, they don't satisfy with that.
ครับ
จุดปัญหาวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เรื่องการจัดการสนามเนี่ยเพราะว่าตอนเราลงเวลาไว้ห้าโมงถึงหกโมงนะทางฝ่ายการแข่งขันเขาให้เราซ้อมที่นี่ได้ แต่พอมาถึงปุ๊บทางเวียดนามเขาแจ้งทางเราว่าเขาขอใช้สนามเดียวกับเรานะครับซึ่งทางเขาเขาโค้ชเวียดนามเขาเป็นสัญชาติเวียดนามนะครับเขาก็เลยว่าเอ้ยขอใช้ร่วมกับเรา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะฮะว่าเราก็เลยต้องขอให้เขาให้เราซ้อมเสร็จก่อน แล้วถึงว่าเขาจะมาซ้อมต่อได้
จะแก้ปัญหาไงครับพี่
ก็วันนี้มันเป็นเรื่องการซ้อมเรื่องจุดโทษเรื่องอะไรด้วยที่เราต้องค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวจริงๆนะเราก็คงไม่อนุญาตให้เขาซ้อมต่อเราได้
เดี๋ยวผมไปคุยเรื่องผมไปคุยกับผู้จัดการเดินนะเขาบอกเขาจะจัดให้
สนามมันไม่เรียบ
Are they training here?
Yes. It's a problem because uh,
Speed ball, speed ball, come on, one minute, one minute.
โอเคครับเอาเลย
โอเคครับ
ลองหนีพี่ลองหนี